สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาดูอะไร อันนี้ก็จะเห็นว่า สะเดาต้นเล็กๆต้นนี้มันออกดอก ผมเพิ่งปลูกไปเมื่อเดือนมิถุนายน ก็มาถึงวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม ก็น่าจะได้ประมาณ 1 เดือน อันนี้เป็นสะเดาทวายมัน ที่ผมได้ปลูกโดยกิ่งตอน และในวันปลูกนั้นผมก็ได้ทำเป็นคลิปอยู่ ทีนี้วันก่อนได้ยินแม่บ้านพูดให้ฟังว่า <laughs> สะเดาที่เราปลูกไว้มันออกดอก คือตรงนี้ตั้งแต่ปลูกผมก็ไม่ได้เข้ามาเลย มีแม่บ้านเขาแวะเวียนเข้ามาอยู่ แล้วเขามาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ผมก็เลยมาดูเนาะ ทีนี้ก็มาเจอว่า มันมาออกดอกในช่วงนี้ คือเท่าที่ทราบมาว่าเจ้าสะเดาทวายมันนี้มันจะออกดอกในช่วงของเดือนตุลาคม ทีนี้พอมาเจอแบบนี้ก็ เอ๊ะ มันมีงานให้เราต้องได้ศึกษาค้นคว้าต่อแล้วแหละ ว่า หากเราสามารถที่จะทำให้เจ้าสะเดาทวายมันนี้มันออกดอกได้ตลอดทั้งปี ก็คงจะดีแหละ เนื่องจากว่ามันก็จะได้มี ผลิตผลจำหน่ายได้ตลอด ต้นนี้มันก็มีเหมือนกันมีดอกเล็กๆ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อ อันนี้ไม่มี คือในส่วนนี้ ผมตั้งใจที่จะทำเป็นสวนผักหวานป่า โดยจะใช้เจ้าสะเดาทวายมันนี่แหละเป็น พี่เลี้ยงหลัก แล้วก็จะมี ชะอมนี้เป็นพี่เลี้ยงรอง ทีนี้มันก็จะมี พี่เลี้ยงเสริม ก็คืออันนี้จะเป็นขี้เหล็ก ผมเพิ่งเอามาปลูกเสริมไว้ แต่ว่าก็โดนหญ้าขึ้นมาคลุมบดบังอยู่ คงจะได้หาเวลาเข้ามาจัดการ เอามาดูต้นนี้อีก ต้นนี้มันก็เป็นดอกอีกเหมือนกัน ก็เลยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะต้องไปสังเกตดู ต้นแม่ที่ผมได้ตอนกิ่งมาว่าเป็นอย่างไร เราคาดว่าถ้าไปดูแล้วออกดอกเต็ม <laughs> อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดมาก คือสวนตรงนี้ ตอนนี้ก็มันรกเนาะเต็มไปด้วยหญ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้มัน มีภารกิจอื่นมากมาย ภารกิจในการปลูกสร้างสวนป่าผมมันยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี้มันก็ออกดอกออกอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิต เนื่องจากว่าผมมีอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ที่เป็น เอามาปลูกไว้เมื่อ 2 ปีเศษเข้า 3 ปีแล้วแหละ แล้วก็ผมขยายจากตรงนั้นเอามาปลูกตรงนี้ คือในส่วนนั้นผมนำมาปลูกไว้นิดหน่อยเพื่อทำการศึกษา เนื่องจากว่าหัวพันธุ์มันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ สิ่งใดที่ผมยังไม่รู้ไม่อะไร ผมก็จะไม่ปลูกเยอะเอามาปลูกไว้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะทำการศึกษาก่อน เมื่อเห็นว่ามันเข้าท่าเข้าทีดีก็ขยายพันธุ์มาปลูก อันนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นดอก ก็คงจะ เดี๋ยวลองเอาเมล็ดมันไปเพาะดู ได้ยินว่ามันสามารถเพาะด้วยเมล็ดได้ด้วย ดอกตัวนี้ อันนี้สามารถที่จะ นำไปกินได้แล้ว รสชาติดีมากนะครับ เจ้ากระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี้ สามารถที่จะกินดิบได้ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ออกหวานหน่อยๆเป็นผักที่ทานดิบได้อร่อย หรือว่าจะเอาไปลวกไปต้ม เอาไปผัดอะไร หรือว่าเป็นเมนูอาหารที่สุดยอดมาก ส่วนสะเดาทวายมันนี้ก็ เป็นสะเดาที่มี รสขมนิดหน่อย สามารถที่จะกินดิบได้นะครับ เอาไปกินดิบได้นี้อร่อยมาก โดยเฉพาะยอดอ่อนๆเนี่ยในส่วนตัวของผมแล้วผมว่ายอดอ่อนมัน อร่อยกว่าดอกอีก แต่ว่าอันนี้ก็ คือไม่ทราบกันว่า โดยทั่วไปแล้วเขา นิยมดอกมัน มากกว่า ยอดอ่อนมัน อันนี้ก็ เดี๋ยวจะต้องทำการหาข้อมูล เพิ่มเติมอีกต่อไป คลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นการพามาอัปเดต สวนด้วย เพราะว่าช่วงที่ผมปลูกสะเดาทวายมันลงในแปลงนี้ผมก็ได้ทำเป็นคลิปอยู่ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ